เพื่อนๆเคยเข้าไปใน SuperMarket โดยตั้งใจว่าจะซื้อของแค่ สองสาม อย่าง แต่ที่สุดแล้วกลับมีของติดมือออกมามากกว่าที่คิด เผลอๆอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าตั้งใจมาซื้ออะไร นั่นเป็นเพราะบรรยากาศใน SuperMarket นั้นผ่านการออกแบบมาแล้วอย่างรอบคอบให้เอื้อต่อการช้อปปิ้ง Abdulthaitube จึงขอรวบรวมเอา สิบสอง เคล็ดลับจัดร้านเพื่อดูดเงินลูกค้าใน SuperMarket มาฝากกันลองดูนะครับว่าเราเผลอตัวเผลอใจไปกับเทคนิคเหล่านี้กันบ้างหรือเปล่า เคล็ดลับที่หนึ่ง พ่นละอองน้ำบนผักผลไม้ ที่จริงแล้วการเอากระบอกน้ำมาฉีดพ่นลงไปบนผักผลไม้ ไม่ได้ช่วยยืดอายุของพวกมันแต่อย่างใด กลับจะทำให้เหี่ยวเฉาและเน่าเร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่ละอองน้ำเล็กๆที่ค้างอยู่จะทำให้ผักผลไม้สินค้าดูสดใหม่ น่ากิน เย้ายวน หลอกล่อให้เราเลือกซื้อนั่นเอง และสินค้าในกลุ่มนี้มักจะจัดไว้ด้านหน้าของ SuperMarket นั่นก็เพราะสีสันที่สวยงาม และความสดใหม่จะสร้างความรู้สึกสดชื่นมีความสุข ดึงดูดให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเผลอตัวเผลอใจเลี้ยวเข้ามาใช้บริการ เคล็ดลับที่สอง ปรุงอาหารให้เกิดกลิ่นชวนหิว บางครั้ง SuperMarket ต่างๆ ก็มักจะมีการย่างไก่ ทอดปลา หรืออบขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ ให้เห็นกันจะๆ นั่นก็เพื่อประสาทสัมผัสทางจมูก ให้เกิดกลิ่นหอมหวนชวนกินนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราหิว เรามักจะซื้อของกินต่างๆ ในปริมาณที่มากเกินความจำเป็น โดยไม่รู้ตัว เคล็ดลับที่สาม จัดให้จังฟู้ดหยิบง่ายกว่าอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าถามว่าอะไรมีคุณค่าทางอาหารมากกว่ากัน เปรียบเทียบกันระหว่างสินค้าอย่างเนื้อสัตว์และนม กับขนมขบเคี้ยวและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ดังนั้น SuperMarket จึงมักจะเอาสินค้าที่มีคุณค่าทางอาหารที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน อย่างเนื้อสัตว์และนมไปซ่อนไว้ด้านใน ให้ต้องใช้เวลาในการค้นหานานกว่าเพื่อที่ลูกค้าจะได้ถูกสีสันและแพคเกจจิ้งของขนมต่างๆ หลอกล่อไปตลอดทาง กว่าจะเจอของที่จำเป็นต้องซื้อจริงๆ เพราะหากเราตรงเข้าไปซื้อของที่ต้องการได้ทันที อาหารประเภทจังฟู้ดก็อาจจะขายไม่ออกก็เป็นได้ เคล็ดลับที่สี่ วางสินค้าที่ทำกำไรมากให้หยิบได้สะดวก เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชั้นหนึ่งของห้างสรรพสินค้ามักจะเป็นแผนกเครื่องสำอาง นั่นเป็นเพราะเครื่องสำอางเป็นสินค้าที่ทำกำไรได้มากกว่าสินค้าประเภทอื่นนั่นเอง จึงออกมาไว้ต้อนรับเราทันทีที่เข้าห้างมา หลักการเดียวกันนี้นำมาใช้กับ SuperMarket ที่มักจะจัดสินค้าที่ทำกำไรได้มากให้หยิบจับได้อย่างสะดวก อย่างพวกเครื่องดื่มที่บรรจุขวดต่างๆ หรือไม่ก็วางสินค้าให้อยู่ในระดับสายตาบนชั้นวาง เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าจะไม่พลาดที่จะมองเห็นและเลือกหยิบไป เคล็ดลับที่ห้า เอาของราคาแพงมาวางใกล้กับของลดราคา นี่เป็นเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้คนซื้อรู้สึกสับสน เมื่อเห็นของลดราคาจำนวนมาก และสินค้า สองสาม รายการที่ราคาปกติวางอยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งจะทำให้ผู้ซื้อรู้สึกไปเองโดยไม่รู้ตัวว่าของที่ราคาปกตินั้นราคาถูกไปกับเขาด้วย ทั้งๆที่ก็ขายในราคาที่ไม่ได้ลดพิเศษแต่อย่างใด รวมทั้งหากติดป้ายราคาในระดับต่ำก็จะสร้างความรู้สึกว่าสินค้านั้นๆมีราคาถูกด้วยเช่นกัน เคล็ดลับที่หก รถเข็นยิ่งใหญ่ยิ่งดี เหตุผลก็คือยิ่งรถเข็นมีขนาดใหญ่เท่าไหร่จะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ายังมีที่ว่างเหลืออีกเยอะยังซื้อของเพิ่มได้อีกในเรื่องนี้มีการทำวิจัยกันอย่างจริงจังโดยการใช้รถเข็นที่มีขนาดต่างกันเท่าตัวไปทดลองใส่สินค้า ผลปรากฏว่ารถเข็นคันใหญ่ที่ดูหลวมๆยังใส่สินค้าไม่เต็มมีปริมาณของมากกว่ารถเข็นคันเล็กกว่าแต่ดูของแน่นเต็มตะกร้า นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ SuperMarket นำมาใช้หลอกล่อเรานั่นเอง เคล็ดลับที่เจ็ด ช่องจ่ายเงินยิ่งแคบยิ่งดี สังเกตกันบ้างไหมครับว่าทำไมช่องที่เราเตรียมจ่ายเงินใน SuperMarket มันถึงดูค่อนข้างแคบเพียงพอไว้สำหรับให้รถเข็นผ่านได้เท่านั้น นั่นเป็นสิ่งที่มีการออกแบบวางแผนมาแล้วว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนใจวิ่งเอาสินค้าที่ไม่จำเป็นที่เผลอหยิบมาแล้วกลับไปคืนได้โดยง่ายนั่นเอง รวมไปถึงแผงลูกอมขนมขบเคี้ยวต่างๆที่อยู่ตรงแคชเชียร์จ่ายเงินก็มีไว้เพื่อไม่ให้เราเหงาระหว่างคอยคิวให้เราเลือกหยิบได้ตามชอบใจและเสียเงินเป็นโอกาสสุดท้ายก่อนจะกลับออกไปนั่นเอง เคล็ดลับที่ แปด อาหารตัวอย่างให้ชิมฟรี ช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เรามักจะอดใจไม่ได้เวลาที่สินค้าต่างๆมาจัดซุ้มพิเศษ เข้าไปชิมอาหารตัวอย่างฟรีในปริมาณเล็กๆน้อยๆ แน่นอนว่าเป้าหมายหลักของการส่งเสริมการขายนี้ก็เพื่อขายสินค้านั้นๆนั่นเอง แต่มีนักวิจัยทำการทดลองลึกซึ้งไปกว่านั้น พบว่าอาหารที่ให้ชิมฟรีนั้นมักจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีและเกิดความอยากที่จะซื้อสินค้าต่างๆมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยไม่จำกัดเพียงแค่สินค้าที่ได้ชิมตรงหน้า แต่อาจหมายถึงของที่มีราคาแพงกว่านั้น อาจเป็นไปได้ทั้งนาฬิกา เสื้อผ้า หรือโน้ตบุ๊กที่วางขายอยู่ในส่วนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกัน เคล็ดลับที่ เก้า จัดซุ้มสินค้าเพื่อสร้างความรู้สึกพิเศษ เรามักสะดุดตาและให้ความสำคัญกับซุ้มสินค้าที่จัดเป็นพิเศษสำหรับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งโดยเฉพาะ บางครั้งก็เพื่อโปรโมทสินค้าแบบใหม่ รุ่นใหม่ แต่บางทีก็เป็นเพียงแค่นำมาวางไว้รวมกัน ไม่ได้มีการลดราคา แต่ทำให้สินค้าเห็นเด่นชัดขึ้นมา ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ซื้อคิดว่าสินค้าในส่วนนี้ดีกว่าสินค้าแบบเดียวกันที่วางรวมๆอยู่ในชั้นทั่วๆไปกับคู่แข่ง และเลือกที่จะหยิบได้อย่างสะดวกใจ เคล็ดลับที่ สิบ วางสินค้าสำหรับเด็กไว้ชั้นล่างสุด เหตุผลง่ายๆก็คือเด็กนั้นตัวเล็กและมองเห็นในระดับสายตาที่ต่ำกว่าผู้ใหญ่ ดังนั้น SuperMarket บางแห่งก็จะจัดวางขนมสำหรับเด็กโดยเฉพาะประเภทที่มีของแถมเป็นของเล่น ล่อตาล่อใจไว้ที่ชั้นล่างสุด ที่น้องๆหนูๆมองเห็นได้ง่าย และอาจจะแอบหยิบมาใส่ตะกร้ารถเข็น โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ทันรู้ตัว เคล็ดลับที่ สิบเอ็ด เพลงคลอเบาๆช่วยสร้างบรรยากาศ ถ้าถามว่า SuperMarket ที่ไปซื้อของเป็นประจำชอบเปิดเพลงอะไร หลายคนคงไม่แน่ใจเพราะไม่ทันได้สังเกต แต่ที่จริงแล้ว SuperMarket แทบทุกแห่งมักจะเปิดเพลงบรรเลง ฟังสบายๆคลอเบาๆตลอดเวลา เพื่อสร้างความรู้สึกเพลิดเพลิน มีการศึกษาพบว่าการเปิดเพลงจะช่วยให้ลูกค้าใช้เวลาซื้อของนานขึ้นกว่าเดิม ราว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่ายิ่งใช้เวลาอยู่ใน SuperMarket นานเท่าไหร่ โอกาสที่จะซื้อของมากขึ้นก็เพิ่มตามไปด้วยเป็นเงาตามตัว เคล็ดลับที่ สิบสอง ใช้ป้ายลดราคาดึงดูดลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อชิ้นที่สอง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือนาทีทองลดกระหน่ำสุดๆ สิ่งเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ที่เราต้องตั้งสติให้มั่น และคิดคำนวณดูว่าเป็นสิ่งที่เรารับได้หรือไม่ เป็นการลดราคาที่จริงหรือเปล่า หรือว่าสินค้าใกล้หมดอายุกันแน่ และที่สำคัญควรเป็นสิ่งที่เราต้องใช้จริงๆ อย่าเห็นแก่ของถูกโดยไม่จำเป็น หรือแม้กระทั่งสินค้าที่ขายเป็นแพ็คอย่างน้ำอัดลมกระป๋องที่อาจจะมีขนาดเล็ก ราคาถูก สะดวกต่อการหยิบ แต่ในระยะยาวแล้วอาจกลายเป็นว่าเราซื้อสินค้านั้นๆบ่อยกว่าเดิม หรือบริโภคมากเกินความจำเป็นก็เป็นได้ เทคนิคการจัดร้านใน SuperMarket นี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งเอามากๆทีเดียว เพราะต้องสร้างความสบายใจให้ลูกค้า ทั้งในด้าน รูป รส กลิ่นเสียง สัมผัส ทุกด้าน ชาว Abdulthaitube ที่มีประสบการณ์สนุกๆในการออกไปช้อปปิ้ง ลองบอกเล่าแบ่งปันกันได้นะครับ